สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับท่านเตวันนี้นะครับผมนะอยากสมภาษาอีพุนทุกคนครับครับผมวันนี้นะครับวันนี้นะครับผมผมสมภาษาอีพุนป้าขอบคึงครับแล้วก็ขอโทษครับแล้วก็สวัสดีทอเช้าครับแล้วก็สวัสดีทอเที่ยงครับแล้วก็สวัสดีทอเย็นครับผมห้าคำศัพท์ครับครับผมทุกคนซื้อใบด้วยกันนะครับครับผมครั้งแรกนะครั้งแรก คำศัพท์แรกนะครับขอบคุณครับอันนี้คือได้ใช่ไหมありがとうございますありがとうございますอันนี้นะครับสตาร์บมากกว่านะครับผมแต่ถ้าเวลาคุยกับผู้อื่นครับขอบคุณช่วยๆก็ได้นะขอบคุณช่วยๆก็ได้แล้วครั้งแรกนะครับพูดขอบคุณมากดีกว่าอันนี้นะครับใครก็ใช้ได้เลยครับผมแล้วก็ออคุยได้ไหมอันนี้ขอบคุณนะ ありがとうね。ありがとうねくう、むわんが、こ、こくんな、こくんな、とかて言うと、こんなが、ぷっこくんな、ちゃまいか。あに、パサ、イブンはね、ゴるいありがとね、ゴらいか、ガぼんありがとうございます。ありがとう、ありがとね、ガぼんアニミサミアンか。で、こう、カムサプソンな、コトークラップ、コトークラあに、すみません。 สุิมาเซหรือขอโทษนะคผมำีดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าสุนิมาเซ็งสุนิมาเซงหรือว่าขนหรือว่าถ้าเวลาคุยกับเพื่อนนะเพื่อนขอโทษไดก็ได้ว่าีมันังว่ากีผมบอกว่าขอบคุนใช่ไหมครับอันนี้ก็ขอโนขอโทษนะนะนะครัมแล้วก็คำศัส์สา่นนะ สามคือสวัสดีทอนเช้าครับสวัสดีทอนเช้าภาษาญี่ปุ่นว่าขอบค g o มา i ครับผมขอบคุณม่ใช่โอ้ o ยยยโย o ยยยยโอยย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 ยมยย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 อยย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 ยงยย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 ยฮยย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 ยอยยยยอยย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 ยอีย こんにちは、ラボン。くいだいんちゃまえ。こんにちは。レコー、さわりとんやん。とんやんな。ちゃいちゃい、むっ。あかむっ。レオプトワードは、こんばんは。こんばんは。カボン。わにらか、ポムソン。あさ、いぶんは。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうね。すみません。ごめんなさい。ごめんね。おはようございます。おはよう。こんにちは。こんばんは。 หาคำศัพท์ครับขอบคุณมากครับ